สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมไปส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยมานะฮะ อันนี้เป็นขากลับนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับ ผม ก็เลยแวะตลาดนัด แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าที่นี่มีสินค้าอะไรขายบ้างแล้วก็ บรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับ หลังโควิด คนก็เดินเยอะมากนะครับ แต่รู้สึกว่าซอยจะแต่ก่อนมี3ตอนนี้น่าจะเหลือ2ซอย ซอยร้านค้าน้อยลงนะครับ ชมบรรยากาศนะสินค้าก็มี หลากหลายนะครับ มีของใช้ มีเสื้อผ้า แฟชั่น กางเกง ของผู้หญิงนะครับ เสื้อผ้าไซส์เล็กของเด็ก นะครับ เครื่องสำอางนี่อันนี้เป็นเครื่องสำอาง ทุกๆตลาดน่าจะมีแบบนี้ ผมจะเน้นไปที่ของกินนะ <laughs> ไปดูโซนของกินนะครับว่า มีอะไรกันบ้าง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี เป็นชุดชั้นใน เกือบ <laughs> ตกขี้ตม รองเท้านะครับ อันนี้เป็นร้านน้ำนะนี่ร้านน้ำมี อันนี้ร้านแรกที่เจอนะครับ เพิ่งเห็น มีน้ำมะพร้าวน้ำผลไม้น้ำอัดลม ครับของใช้ตุ้มหูสร้อยเบ็ดเตล็ด อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงกระต่าย หนูอะไรต่างๆ เบ็ดก็มีนะครับเบ็ดมี เสื้อผ้า แมส แอลกอฮอล์ อันนี้เป็นโซนของกินนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มตั้งแต่ร้านแรกๆเลยดีกว่า อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานบ้านแพงนะครับ สาขา4อย่างนั้น เปิดทีเดียวสาขา4เลย มันเป็นกลยุทธ์นะ <laughs> สาขา1สาขา2สาขา3ไม่เปิดฮะ เปิดสาขา4ไปเลย นี่เป็น ลูกชิ้นนะครับมันก็มี อันนี้เป็นร้านน้ำผลไม้นะกระเจี๊ยบมะพร้าวโอเลี้ยง น้ำใยนะครับ นี่ไก่ป๊อปแซนด์วิช มาดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกับข้าวนะครับ มีของหวาน นี่มีเค้กด้วยนะครับมีเค้ก ผมเคยมาเดินแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นมากลางคืนนะครับ อ้าว อ่ะไปต่อนี่ซูชิ อันนี้เป็นซูชิมีปลาหมึกย่างเฮ้ยปลาหมึกเห็นแวบๆว่ามี2ร้านหรือเปล่า ปลาหมึก นี่เป็นขนมอะไรไม่รู้ขนมปังธัญพืช นี่ยำแหนมแล้วก็มีต้มแซ่บ นี่ไก่ย่างหมูปิ้ง นี่เป็นพวกยำพวก สปาเกตตี้อันนี้เป็นปังเย็น ขนมปังสังขยา นะครับ เฉาก๊วยก็มีครับอันนี้เป็นร้านของแซ่บนะกุ้งน้ำปลา ฝั่งนี้ก็จะมี เอาเมื่อกี้หอยทอด อ้าวสุดซอยแล้ว แต่ก่อนมันมี ไปข้างหน้าตอนนี้มันเละนะครับ ตอนนี้มันเละมันจะเหลือ อยู่แค่2 ซอยครึ่ง แต่ก่อนจะตรงไปตอนนี้ตัดเลี้ยวขวาเลยเพราะมันเละ เดี๋ยวมาเริ่มที่ซอยนี้ มาเริ่มต้นที่ซอยนี้ก่อน มีกากหมู มีปลา มียำมีปลาหมึกนี่ไงปลาหมึกเห็นแวบๆมี2ร้าน นี่ร้านน้ำก็มี ร้านน้ำเห็น3ร้านละ อันนี้เป็นร้านพวกร้านเนยย่าง จัดเป็นตักกิโล อันนี้เป็น หัวหมู ต้มนะแล้วก็มีแกงถุงนะครับ สับปะรด บนมากากหมูอีก มีร้านน้ำพริกนะครับมีน้ำพริก มีผัดไทยผัดหมี่สปาเกตตี้ข้าวผัด เป็ดย่าง ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ไหมคะกล่อง30 บาทค่ะ ชอบของไหนเลือกได้นะคะ
ซื้อ
บัวใหญ่เดี๋ยวมันหนีบมือ
ปูอะไรเขาเรียกปูมาหรือปูอะไรไม่รู้ ของพวกแหนม หมูยอพวกของสดไก่สด ปลาหมึกสด ผัดไทยอันนี้ร้านขายหมู ในสเลอร์ปี้น้ำอัดลม อันนี้ร้านยำนะครับ อันนี้หมูปิ้ง อันนี้ เขาเรียกขนมอะไรวะผมลืม อันนี้ขนมครก ไก่แซ่บนะครับ พิซซ่าถาดเท่าไหร่ครับ
69ครับ
อันนี้ไซส์นี้69
ทุกหน้าเลยที่69ทุกหน้าเลยครับ
อ๋อ
ราคาเดียวครับ
มีหน้าอะไรบ้างครับ
ปูอัดชีสแฮมชีสไส้กรอกชีสปูอัดฮาวายเอียนครับมีซุปเปอร์รวมไอซุปเปอร์รวมครับ
เอา รวมอันนี้รวมเนี่ยเอากล่องหนึ่ง
รวมมิตรพี่ได้ครับ
ครับ 69 โอเค
ใช่ครับ นี่จะมีทุกอย่างเลย
นี่เป็นเฟรนช์ฟรายทอดนะขนมปังทอด เคบับนะครับ ถ้ากล้องสั่นขออภัยนะครับเพราะว่า ไม่มีไม้กันสั่นนะใช้มือถือนะครับ เป็น ทอดมันนะครับเป็นทอดมันปลา อันร้านนั้นขนมอะไรนะผมก็ลืมชื่อ ขนมอะไรวะ ลืมชื่อนึกมันติดอยู่ตรง นึกชื่อไม่ออก ครับผม เดี๋ยวมาเอานะฮะครับแป๊บนึง โอเค อันนี้น้ำส้มนะครับ นี่ของแห้งปลาแห้งปลาหมึกแห้งต่างๆนะครับ อันนี้เป็นผลไม้โอ้เพิ่งเห็นผลไม้ร้านแรก มีร้านเดียว ผลไม้มีร้านเดียวสงสัย น่าจะประมูลหรือเปล่ามีร้านเดียว ผลไม้มีลำไยมีองุ่น อันนี้ของ ฝรั่งก็มี อันนี้จะเป็น ของแบบบ้านๆนะ มีพวกบัวทอดเอ้ยโทษทีมีสายบัวไม่ใช่บัวทอด มีปลาฝั่งนี้เป็นปลาทู น้ำพริก ปลาทู ปลาเค็มทอด ถาดเท่าไหร่ครับ
มัน50จ้ะ อันนี้ปลาทูเค็ม
เอามันตัวหนึ่ง
เอาตัวไหนดีคะลูกค้า
เอาตัวที่อร่อยที่สุดนะครับ
ลูกค้าไม่เลือกเลย
<laughs> เอาไหนอันไหนอร่อยอร่อยอร่อยทุกตัว <laughs> ครับ ครับ สุดซอยแล้วนะครับ ร้านซูชิมีประมาณ3ร้านเห็นประมาณ3ร้าน เดี๋ยวกลับไปเอา ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวกลับไปเอา พิซซ่านะครับ นี่ร้านปลาปลาเจ้า ใช่อ่ะโอเคครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปซอยเดิม พาชมอีกรอบหนึ่ง ร้านยำ เดินไม่ได้เดินก็ต้องซื้อ ไม่มีที่ไหนเดินตลาดเราไม่ได้ซื้ออะไรเลย <laughs> ยังไงก็ต้องซื้อ เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้า นะครับเพราะว่า เข้าใจ อารมณ์เดียวกันนะพ่อค้าแม่ค้า อย่างนั้นก็ให้ได้ กำไรให้ได้ เงินไป ใช้จ่ายนะครับ บอกทุกวันนี้ค้าขายไม่ได้ร่ำรวยนะฮะก็แค่มีพอใช้จ่ายเพราะว่ามันไม่ได้เศรษฐกิจดีเหมือนแต่ก่อนนะครับมันก็ได้พอใช้จ่ายกันไปนะครับ เลี้ยงดูครอบครัวกันไปจะให้รวยโอ้บอกค้าขายรวย ไม่รวยหรอกครับถ้ารวยคงไม่มาขายของตลาดนัดถูกไหมครับ ถ้ารวยแล้วจะมาขายของตลาดนัดทำไมอ่ะ ไม่ได้รวยนะครับก็แค่มีพอใช้จ่าย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้า คนที่ทำมาหากินสุจริตนะครับ ต้อง ต้องจะบอกว่าเฮงๆรวยๆ ก็ อันนั้นต้องไปซื้อหวยนะครับถ้าเฮงๆรวยๆ แต่ว่า ให้อดทนนะครับอดทนแล้วก็พยายาม แล้วก็ เอาง่ายๆครับแค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ ทำอาชีพที่มันสุจริต นะครับรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง ที่ต้องรับผิดชอบก็ มันคือสุดยอดแล้วครับในทุกวันนี้ นะครับไม่ต้องถึงขนาดรวยแล้วฮะไม่ต้องถึงขนาดที่ว่า อะไรมากมายนะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีรับผิดชอบครอบครัวใครมีหน้าที่เรียนใครเป็นลูกมีหน้าที่เรียนมีหน้าที่ศึกษา ใครเป็น ตำรวจเป็นข้าราชการเป็น อะไรก็แต่ก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะฮะ โอเคนะครับผมก็ กลับแล้วครับ <laughs> ขี้โม้ซะเยอะเลยโอเคนะครับนี่ฮะ นี่มันเป็นสถานีตำรวจนะครับ สถานีตำรวจ ก็คือจะอยู่ ติดกับตลาดนัดเลยนะครับแล้วก็ ผมก็จะเอารถมาจอดกันเต็มเลย คนเดินเยอะมากนะครับคนเดินเยอะมากร้านค้าก็ประมาณหนึ่งสมเหตุสมผลนะครับ เพราะเป็นเมืองผ่านนะครับเป็นติดถนนสี่เลนนะครับตลาดจะอยู่ติดถนนสี่เลนเพราะนั้น มาจากลูกค้าที่เป็น คนในพื้นที่ก็เป็นลูกค้าที่ เป็นขาจร แบบผมนะครับ อย่างผมอยู่ร้อยเอ็ด อำเภอโพชัยผมยังแวะซื้อที่นี่เห็นไหมเพราะมันทำเลของตลาดค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีมากเลย แวะซื้อได้เลยนะครับแวะ มาเดินทางไกลจะไปต่างจังหวัดอื่นก็เอ้ยเจอตลาดก็แวะ ซื้อของก่อนได้ของกินของอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่เป็นสถานีตำรวจนะครับ ภูธรอำเภอเชียงยืนนะครับ รถจอดเต็มเลย ที่จอดรถสะดวกสบายครับกว้างมาก ตลาดนัดที่สำคัญนะครับ อยู่ติดถนนเส้นหลักแล้วก็ที่จอดรถ อันนี้แหละที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็อาจจะมีห้องน้ำมีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนก็อยากไปเดินแล้วก็สินค้ามีหลากหลายอย่างเงี้ยคนจะไปเดินแน่นอน โอเคครับผมถึงรถผมแล้วครับ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับได้ พิซซ่าให้ฝากเด็กๆนะกับ ปลาทูมันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ